ในขณะที่ผม เอ เอฟ เค ฟาร์มอยู่ปกตินะครับ ก็ได้มีชายใส่ชุดไก่คนนี้เข้ามา แล้วด้านหลังคนเนี่ยมีสัตว์เลี้ยง ที่ไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยง เอช ซี ทั้งหมดนะครับ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ว่าเขาตีกล่องแตกแบบรวดเร็วเลย แล้วสิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นะครับ กดไม่ทัน รอแป๊บนะครับ รอแป๊บ คลิกรัวๆเลย <laughs> เออ ดูเงิน ได้มาเกือบหนึ่งแสนนะครับ ถ้าปกติที่ผมฟาร์มเนี่ย ผมจะได้ต่อวิประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ คือมันแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยดูดิ เกือบจะหนึ่งแสน แต่มันรอกล่องเกิดนานหน่อยนะครับ วิธีนี้ ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะดีกว่ากัน เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆ หรือว่าแบบตีให้กล่องแตกไปเลย อ่ะ กล่องไม่เกิด รอบนี้ได้เท่าไหร่ เท่าเดิม เจ็ดหมื่น นะครับ เนี่ยมันได้เยอะนะ แต่แบบอย่างที่บอกไป รอกล่องเกิดนานนะครับ เจ้าตัวคนที่ตีแตกเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมว่าน่าจะได้รอบละแสนกว่าป่ะ บางทีก็อาจจะเกินแบบ สองสามแสนเลยอะ ที่ไม่แน่ใจว่ะ <laughs> ไม่แน่ใจจัด เนี่ย แต่กล่องมันเกิดนาน กว่าจะเกิดนะครับ อ๋อ นี่ไง ผมเจอสาเหตุแล้วนะครับ ว่าทำไมเขาตีกล่องแตกไว ไอ้เจ้าแมงมุมเนี่ย น่าจะเป็นของเทคโวนะครับ ส่วนไอ้หมาเนี่ย เป็นของพิกเซลนะครับ พลังมันน่าจะแบบโหดเอาเรื่องนะครับ เออว่ะ เออว่ะ สรุปแล้วไม่ใช่เทคนิคการฟาร์มหรือเขามีสัตว์เลี้ยงที่โหด ว้าว น่าจะไปซื้อมาในราคาที่แพงมากเลยนะครับ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงโซนเทคโวหรือไม่ก็พิกเซลเนี่ย ว้าว very good มีเทคโวหลายตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เทคโวโอเค เอาถ้าเป็นอย่างนี้ก็แบบ ผมพลอยได้ดิ ใช่ป่ะ นี่คือผลพลอยได้ของผมใช่ป่ะ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆไง <laughs> เนี่ย ได้ทีละเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ว้าว very good อย่ารีบออกจากห้องนะครับ อยู่ยาวๆนะครับ อยู่ยาวๆ <laughs> เจ็บแมว แต่ฟาร์มไม่ทันเลยอะดูดิ มันกดไม่ทันเลยอะ